ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน พี่น้องป้องปาย พี่น้าอาอายอาอาวนะครับ ก็ใส่น้ำมาไหว้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่ดีมีแฮงนะครับ มาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้ทิดโยซึ่งเซ่คนหล่อคนบ้าก็มีอะไรมาแล้วนำเสนอนะครับ นี่วันนี้อาหารของผมก็มีวันนี้ครับ นี่ นี่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ขนมจีนครับ ขนมจีน หรือขนมเส้นนะครับนะ อุ้ย มา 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 ขั้นแรกนะครับ เลยวันนี้มันก็มีนี่อีก นี่นะครับ เดี๋ยวจะโชว์เมนูรังสรรค์นะครับ น้อง กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์ทิดโยมาอีกแล้วครับน้องเอ้ย มา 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 ความมดเข่งนี่ นี่บ่ นี่ วันนี้ 15 บาทนะครับ นี่ แล้วครับ เอาแค่นี้กันนะ ติดมือ ติดมือ นี่เพิ่มเติมผมมีนี่ นี่ ปลาจ่อม ปลาร้า ปลาจ่อม ครับ อยากขออนุญาตดูก่อนนะครับเนาะ คนๆ เครื่องให้เข้ากันก่อน โอ้ เป็นปลานะครับ ปลาจ่อม ปลาจ่อม ปลาซิวนะครับ เมื่อเราคน คน คนเครื่องเขาเข้ากันแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็มีเท่านี้ครับ คุณผู้ชมมาน้อง มา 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 กินขนมจีนแซ่บๆ กับทิดโยนะครับ นี่ พอเราโคเลโคเลเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะการนี่เลย อุ้ย พริกน่ากินมากเลย ครับ เราก็จะการ การ จัดการ นี่ครับ นี่มื้อกลางวันมั่ง มื้อกลางวันมั่งนะครับเนาะ นี่แบ่งกินสองมื้อนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ แยกไว้ก่อน แยกไว้ก่อน นี่นะครับ น้ำส้มตำ ส้มตำ ส้มตำ ส้มตำเมื่อวานยังเหลือนิดนึงนะครับเนาะ ไม่บูด ไม่บูดนะครับ เราก็จะราดลงไปเลย อุ้ย มีส้มตำบัวหิมะของเมื่อวานนะครับ ยังไม่ได้ตำใหม่เลยนะครับ เหลือๆ นะครับ กินคนเดียวนะครับ เมื่อวานเรากินแค่มื้อเช้านะครับเนาะ นี่ มีเพิ่มเติมนี่อีก มีเมนูอุตลีอีกแล้วคุณผู้ชม มานี่ นี่คือมันทอดเมื่อวานเหลืออีกนิดนึงนะครับ เหมือนเก่าครับนะ แล้วก็มาเก็บตกหน่อยๆ นะครับ มีของใหม่นิดเราก็จะใส่ลงไปเลย แหม ไปกินกลางวันอีกนิดนึง ได้สองคาบ เฮ้ย ประหยัด ประหยัด ประหยัดตังค์ ตังค์อยู่ครบนะครับ ว้าว ว้าว มา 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 พี่น้อง อุ้ย เสื้อเลย อุ้ย วันนี้อุตส่าห์แต่งตัวหล่อ อุตส่าห์รื้อเสื้อหล่อมาใส่เลย คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทิดโยนะครับเนาะ ก็ทำไปนะครับ มา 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 พี่น้อง โอ้โห เว้าหลายใหญ่ให้มาเลยครับ มาเด้อพี่น้อง เว้าหลายใหญ่ให้มาเด้อ มาเลยครับ ใครไม่กินปลาร้าอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะ แล้วก็กินอะไรก็อย่างนั้นไปนะครับ ของมักไขมักมันนะครับเนาะ ที่จริงตั้งใจว่าซื้อขนมจีนมาจะมากินกับน้ำปลาร้าใส่พริกป่น ใส่ผงนัวอย่างเดียวนะครับ พอดีมาเจอนี่ส้มตำไม่บูดนะครับ ชิมแล้วครับ ชิมแล้ว ไม่บูดนะครับ ไม่บูด พี่น้อง โอ้ย เว้าหลายใหญ่ให้ นี่ มา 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 นี่ อันแรกลองชิมนี่ก่อนเลยคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้กินขนมจีนนะ อันนี้ชิมปลาจ่อมก่อน อร่อยไม่อร่อย อร่อยครับ อร่อย จ่อมใหม่ครับ ปลาจ่อมใหม่ นะครับ โยม น้องมา มา แซ่บกับผมเด้อ มาครับ มาครับ มา คุณผู้ชม นี่ เราก็มากินนี่กันก่อน นี่ ยาสมุนไพรต้มนะครับ แบบลงน้ำลังด้วยแก่นฟางแดงๆ นะครับเนาะ มา ผมพี่น้อง บอกครูบาอาจารย์แล้วว่าหลายใหญ่ให้นะครับ ผมอยากจดก่อน หุย จัดก่อนเลยคุณผู้ชม แซ่บๆ ไอ้ลูกโดดวางกันแดงๆ มาเลย เฮ้ย มาครับ มาครับ ชม เนาะ โอ้ แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บหลาย แซ่บนัว จะแซ่บแท้เนาะ มันแซ่บแท้เนาะ อร่อย อร่อย มาลอยๆ นัวๆ ลำๆ แต่ลำว่านะครับ เหมาะนะครับ เหมาะ เข้ากันจริงนะครับนะ ชมมันพี่น้องเอ้ย มาจบใหม่ครับ ยังต้องให้อีกประมาณสัก 2 วันนะครับเนาะ จะเปรี้ยวกว่านี้นะครับ ไม่เป็นไร กินก่อน ไปกินยาเนาะ แซ่บ อร่อยเนาะ อร่อยครับ กินง่ายอยู่ง่าย สไตล์ทิดโยนะครับเนาะ มีน้ำพริกก็กินน้ำพริก มีแกงก็กินแกง มีผักต้มก็กินผักต้ม มีเกลือกินเกลือ <laughs> มีน้ำปลากินน้ำปลา <laughs> นะ ครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทิดโยด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่รับชมคลิป คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ มาครับ บ๊ายบาย มานะครับพี่น้อง โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บว่า เทียมกระเทียม ไม่ต้องปอกเปลือกกันแล้ว แซ่บ มาครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ และร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับนะ ฝนก็ทางเขามาติดกัน แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนตกติดกันบ้างนะ นี่ก็ไม่ค่อยตกมากมายนะครับเนาะ มีบ้างนิดหน่อยนะครับนะ ตกหยุดๆ ปล่อยๆ นะครับนะ ครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็ยังไงฝนตกอากาศเปลี่ยนก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ไม่อยากกินยาเม็ดยาอะไรก็อย่าลืม สมุนไพรไทยก็มีฟ้าทะลายโจรครับ ก็เด็ดมาใส่น้ำร้อนนะ ไม่ต้องไปบี้นะครับ มันจะขม ก็พับพับพับสักนิดนึง สักสี่ห้าพับนะครับ ไปหย่อนลงไปในน้ำร้อนนะครับนะ ก็ช่วยได้นะครับนะ ก็คือฟ้าทะลายโจรนะครับ อาจจะช่วยเราได้นะครับนะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองกันทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำนะเด้อครับ บ๊ายบาย